อุ้ย มื้อนี้เอาบรรยากาศบักหุ่งยักษ์มาให้เบิ่งกับบรรยากาศหนาวๆ มาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ย ก็สิมาหน่วยใหญ่คักแน่แท้ หน่วยบักใหญ่หนึ่งพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ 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 เอ้ย พุ้นน่ะ สุกพร้อม เหิมพร้อมเด้อพี่น้อง เบิ่ง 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 นี่ สุกพร้อมอีกต่างหาก กำลังเหิมนี่ พุ้น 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 นี่ หน่วยข้างล่าง ข้างล่างนี่ อันนี้บักลิ้นฟ้านี่บาดนี้ นี่บักลิ้นฟ้า โอ้ย บรรยากาศ บรรยากาศบ้านเฮา เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศบ้านเฮาเนาะ ยามมื้อเช้า ย่าหลานก็ไปส่งกันไปโรงเรียน บาดนี้พามาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าว่ามันหนาวเย็นส่ำใดเนาะ นี่นุ่งเสื้อแขนยาวเด้นี่ เดี๋ยว มีหน่วยไปเนาะ บักเขือนี่ก็ได้ ท่านมีหน่วยบ่ บ่ โอ้ นี่เด้หน่วย <coughs> บักเขือคืนพี่น้อง บักเขือคืนเฮา บักเขือคืน กินตำกล้วยเนาะ โอ้ แซ่บ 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 หากล้วยมาตำ ตำบักเขือคืนกินคือสิแซ่บเนาะ โอ้ พอดีแหละ เดี๋ยวชวนเพื่อนสาว ซื้อตำกล้วยดีกว่า ตำกล้วย ตำกล้วย บักหุ่งก็มีเด้ โอ้ย ดอกไม้ก็งามงาม กำลังงามเนาะ ถืกฝน ถืกฤดูหนาว เดี๋ยวแม่ย่าลาวก็ขี่รถตะล่อนตะล่อนตะล่อนขึ้นมา เอาไปส่งหลานเรา เดี๋ยวพาไปเบิ่งอันผ้าเนาะ ผ้าที่เพิ่นเย็บไหม เออ มันน่ารักมากนะพี่น้องดู อันนี้ซาเล้ง พาซาเล้ง พาไปดูผ้าที่เขาจะเย็บนะ มันก็จะ สวยงาม มันเป็นผ้าเหมือนปลอกแขนหรือเชียร์ลีดเดอร์อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละพี่น้องนี่ เขานั่งเย็บอยู่ตรงนี้แหละ เพื่อนสาวนะ มากินข้าวที่นี่แทบทุกวันแหละเนาะ นี่ น่ารักมากเลย มันเป็นชุดเหมือนของไอ้ชุดเชียร์ลีดเดอร์อะไรอย่างนี้ไหมเนาะ เนี่ย มันก็จะนั่งเย็บ มันก็จะเป็นวงเป็นวงอย่างนี้แหละ แต่ว่ามาซื้อกระทกลก เพิ่นไปให้น้าสองเทื่อละ แต่ว่าบักทันสามฤดูนี่ พุทราสามฤดูก็กำลังเกิดแล้วนะพี่น้องนะ กำลังจะออกดอกออกผลแล้ว แต่ว่าเขาไม่มีเวลา เขาก็จะทำงาน เอา ดูหน่วยกล้วยก่อน พอตำไป เอา มีฮอดฮังนก พี่น้องมาเบิ่งรังนก รังนกเกิดอยู่ต้นกล้วย <laughs> เออ เกิดดีเนาะ นี่รังนกเกิดอยู่กับต้นกล้วยพี่น้องดู ดู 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 เออ ขยันสร้างเนาะ รังนกนี่เนาะ นี่หน่วยกล้วยมันไปทางโน้นนี่ อันนี้บ้านเพื่อนสาว นี่ผักชะอม นี่ผักชะอม อันนี้ก็รังนก นี่สวยงามเนาะ <laughs> เออ เข้าใจมาทำรังเนาะพี่น้องเนาะ พามาดูรังนกนี่ นี่ศาลพระภูมิ อันเก่าเพิ่นตัวนี้ อันใหม่เพิ่นไปเฮ็ดใหม่ข้างหน้าแล้ว ดูเขาขยันทำมากเลย ตัวแสบเอ้ย